หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ID หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น Line ID @reloadgame ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
นี่อยู่ปีไหนกันแล้วครับ
ปีสี่
อะไรนะ
อ๋อ
อยู่ปีไหนแล้วเขาถาม
ปีสี่
ไม่ใช่สี่ขวบนะ
ปีสี่แล้ว เอา ปีสี่เลยจ่ายออกจากบ้านไม่ได้เลย
<laughs> แปลว่ายังเด็กอยู่
อืม
เปล่าแปลว่าสวยเอ้า
เฮ้ย
สวยออกจากบ้านไม่ได้
มันเกี่ยวอะไรกันบ้าง
เออตายแล้ว
<laughs> ตรรกะไหนเนี่ย
แย่จัง
สองตี้
โอ้โห
เอ้ยอ๋อ
ปืนอยู่ไหนวะ ปืนอยู่ไหนวะ
มันลงกับเรา
เยอะมากอะ
ปีหนึ่ง
สองสองกูเห็นนะ
อืมเอ้า
เอ้า
ทำไมเพื่อนไปทางนั้นน่ะ
เรื่อง
เวละ
หึ
ไปไม่ได้แล้วน่ะมันดักมันอ่ะ
โอ้โห ไม่น่างง
ทำไมเพื่อนเดินไปทางคนนั้นคนเดียว
ความคน
อืม สวยสวย สุดปังอุ้ย
อุ้ย
มันน็อกไปสองแล้ว
ใจเย็นนะปาล์ม
Marked a location.
กรีดหูแทบแตกเมื่อกี้ <laughs>
เฮ้ย สุดปัง
มีอีกตัวนะ ได้ยินข้างนอก ไม่รู้บอทหรือเปล่า
ไม่มียาปะ
มีหน่อยหนึ่งอะ
น้ำหมดแล้วมั้งหมดตีแล้วนี่
น่าจะบอท
เพื่อนไม่น่าเดินไปทางนั้นเลยเมื่อกี้
เฮ้ย ได้ยินอีก เบอร์สองข้างหลังมีนะ เมื่อกี้ได้ยินอ่ะ
ใช่ ทำไมผมยิงตัวนั้นไป ยังไม่ได้คิววะ
เอ้ย
คน
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา <laughs> กำ
เต็มที่เลย <laughs> เรายอมแล้ว ไม่นั้นมันตายนะมันทำมันตัวเดียวนะเมื่อกี้ เดินยัดเลยอะ
เว้นแล้วครับผม
ดูได้ดักก็ได้ 2-4ดักก็ได้อยู่
มาแล้ววะ อุ้ยใครยิงใส่วะ
อ่ะ <laughs>
เอา
อุ้ย
บอดไหม
ไม่ใช่บอท
โดนระเบิดไหม เฮ้ยโอ้โหไม่ได้
เออ
หลังหลัง
เออเออเออ
หมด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 
หลังหลัง
อุ้ย
โอ้ย อ๋อคนด้วยโดนระเบิด
สุดปัง เห็นแล้ว
ไหนเอ่ย
Marked a location.
ตีหนึ่งเลยเหรอ
ไกลๆเลย เห็นคนเฉย
เงียบ อยู่ในพาราไดซ์เหรอ
ๆน่าจะวิ่งออกมาจากทางนั้น
ชุดชมพูมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไหนอะ
ไหนวะ
อ๋อเห็นละ สวยครับ260 เมตร เฮ้ยโอ้โหเพื่อนมันเต็มเลย
ไหนอ่ะ
ด้านขวาด้านขวา โอ้เครื่องผมแหลกว่ะ
ไหนตรง ไหนไม่เห็น
Enemies ahead!
สองตัวได้อะ กำเครื่องแหลก โอ้ย อืม
เฮ้ยมันตาย อยู่ข้างหลังยิง
โอ้พี่เล่นไม่ได้เลยวะ แหลกจัด
มันยิงอะไรตรงนี้วะ
มีตรงนู้น
Enemies ahead!
เขา เดี๋ยวจัด
มันมีตัวใกล้โอ้โหหลายฝั่งเลย อุ้ยตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สองตัวหมดเลยเหรอ
ยังไม่หมดเลย อุ้ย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 
โอ้ มันมาตอนไหนวะ <laughs> มันมาตอนไหนวะเนี่ย
อืม
ไม่เห็นเลย เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว ขออนุญาตก่อนนะ สุดปัง
ไอ้ดอกบราทรีนนะฮะ โอ้โห วงต้องลงบ้านนะนะ เข้าเลยไหมเนี่ย เอาเหรอ
ไม่เอาไอ้ดับเหรอ
<laughs> เอาได้นะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่เข้าบ้านก่อนนะ <laughs> โอ้ยสุดยอดไอ้ยฝั่งนู้นเยอะมาก
รอก่อนก็ได้ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
Enemies ahead!
เดียวเข้าวงนิดเดียว
เออบนเขา ตรงนู้น ตรงหินเลยอะ
ลงไหนอะปัก ให้หน่อย
Enemies ahead!
แค่น็อกว่ะ
อุ้ย ไหนวะไอ้ดับมันมายังวะเนี่ย
ไม่รู้นะสิ เออเหลือเขานู้น
มองไม่เห็น
สองตัว
เหลือสองตัว
Enemies ahead!
รออยู่ตรงนี้ก็ได้มั้ง รอวงบีบอีกรอบ
มันจะลงมาทางไหนวะ
เฮ้ย
แต่เราก็ได้อยู่แหละ
ได้อยู่
เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างบนน่ะ
ได้อยู่แต่มันไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้ลงมายังนะ น้องปาล์มเห็นปะ โอ้โห ต้นไม้แม่งบัง
ไหนอ่ะ
อยู่ไหนเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่าเพื่อนมันอยู่
น็อกน็อก
เดี๋ยวพี่ขึ้นซ้ายแล้วกัน
ซ้ำอันนี้
ใกล้ๆกันเห็นแล้วเห็นแล้วข้างบนนั่นแหละ
มันอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งเอ้ยมันสโมกแล้วแสดงว่าอยู่ใกล้ๆกัน
ตัวนึงเนี่ย เฮ้ยซ้ายผมเลย เวนละ
เดี๋ยว
เฮ้ย สุดปัง
อุ้ย สุดปัง
<laughs> ไม่ได้ใช้สไนเลยเอามาทำไมเนี่ย <laughs> ถือเล่นถือไว้ดูเล่น
นั่นน่ะสิ เนี่ยเอามาทำไม